สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก บ่ายสองโมงเศษๆช่องปอนด์บ้าน ยูทูป มาพูดมาคุยกับพี่น้องชาวนาฟังทางนี้ก่อนนะครับ เงินช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ สองหมื่น บาทนั้น ชาวนาจะได้เงินเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังนะครับ แล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไง เอาเนื้อหาข่าวก่อนนะครับ เนื้อหาข่าวล่าสุดนะครับมีการประชุมคณะกรรมการนบขครั้งที่สอง ซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นประธานนะครับในการประชุมครั้งที่สองนี่ ได้มอบหมายให้ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ซึ่งประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหก ช่วงบ่าย ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหก ในวันเดียวกันนั้นมีการประชุมสองคณะพร้อมกันเลยนะครับ เอ่อไม่ใช่พร้อมกันประชุมในวันเดียวกันคือช่วงเช้ามีการประชุมคณะอนุกรรมการนบขก่อนโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรเผ่านี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็น เป็นประธาน มีการประชุมคณะอนุกรรมการนบขแล้วก็มอบหมายให้ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และ ธกสได้จัดทำรายละเอียด ผลการประชุมคณะอนุกรรมการนบขที่เห็นชอบไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาท เสนอเข้าที่ประชุมในตอนบ่ายในวันเดียวกันก็คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน ในตอนบ่ายวันเดียวกันเป็นการประชุมคณะกรรมการนบขชุดใหญ่เดิมทีเดียวนี่ จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแต่ว่านายกรัฐมนตรีติดภารกิจ วันเดียวกันนั้นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้น นายกรัฐมนตรีก็แถลงข่าวเกี่ยวกับ โครงการแจกหมื่นดิจิทัลออกสื่อนะครับทำให้ไม่สามารถมาเป็นประธาน ในการประชุมคณะกรรมการนบขชุดใหญ่ได้ คณะกรรมการนบขชุดใหญ่ที่ประชุมกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้นจึงเป็นหน้าที่ของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะครับแล้วก็ได้มีการประชุมกันแล้วในช่วงบ่าย โดยข้อเสนอจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับธกส ก็เสนอสรุปผลการประชุมคณะอนุกรรมการนบขที่มีการประชุมในช่วงเช้าวันที่ สิบ พฤศจิกายน เข้าที่ประชุมนบขชุดใหญ่ในช่วงบ่ายก็ปรากฏว่าในช่วงบ่าย วันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้นนะครับก็มีการประชุมนบขนับนับเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติครั้งที่ สองทับสองห้าหก มี นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็มี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีเกษตรเข้าร่วมประชุมด้วยมีนายประยูรอินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็เข้า พร้อมด้วยนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมการข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งในการประชุมบ่ายวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก ได้ประชุมที่ ห้องบูรฉัตรชัยการชั้นสี่สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งในที่ประชุมในวันดังกล่าว สิบ พฤศจิกายนก็ได้มีการอนุมัติ เห็นชอบ ช่วยไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ใช้งบประมาณ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน จุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทนะครับ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ก็จะช่วย ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ สองหมื่น บาท ต่อไป โดยเรื่องนี้จะจ่ายชาวนาได้จะต้องมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อน และ ข่าวของกรมการข้าวก็บอกว่า คาดว่าจะเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหก นะครับและหลังคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติก็จะจ่ายเงินให้กับ พี่น้องชาวนา อันนี้ก็คือข่าวล่าสุด แต่ว่าในที่ประชุม คณะกรรมการนบขครั้งที่ สองทับสองห้าหก นะครับที่ประชุม ก็ยังได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพพิจารณาหามาตรการ ที่จะเข้ามาพัฒนาคุณภาพ การผลิต ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งการจัดหาเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ การบริหารจัดการใหม่ๆเพื่อให้คุณภาพข้าวดีขึ้นจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยนะให้เกษตรกรเช่นนี้ทุกปี และถ้าเป็นไปตามเป้าหมาย ก็จะได้ไม่มีโครงการแบบนี้อีก ไม่มีโครงการแบบนี้อีกก็คือไม่มีโครงการจ่ายไร่ละพัน อีกนะครับ คือถ้าเป็นเป็นไปตามเป้าหมายคือถ้าสามารถพัฒนาผลผลิตเกษตรกรได้เพราะจะเกิดกระบวนการทำงานในรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืนและจะช่วยให้เกษตรกรเพาะปลูกข้าวที่มีคุณภาพผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นคุณภาพดีขึ้นและต้นทุนต่ำลง โดยมีเจ้าหน้าที่กรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยง เพื่อให้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเกิดความเข้มแข็งและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยลดการพึ่งพาจากภาครัฐ อาชีพการทำนาปลูกข้าวเกิดความมั่นคงและยั่งยืนเช่นกระบวนการปลูกข้าว แบบรักโลกแบบรักสิ่งแวดล้อมเป็นต้นอันนี้ก็คือ นอกจากวันที่ สิบ พฤศจิกายน ที่ผ่านมานบขคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งมีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานนั้นจะพิจารณาช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันครัวเรือนไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ สองหมื่น บาทแล้วในชื่อค่าพัฒนา คุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะครับ ก็ยังมอบหมายให้กระทรวงเกษตรนี่ไป ไปหา วิธีการใหม่ๆที่จะ ช่วยพัฒนาคุณภาพการผลิตข้าวให้กับชาวนา โดยให้กรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยงต่อไป ซึ่งถ้าทำได้ตามเป้า ก็จะไม่ต้องช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันต่อไป นะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่ ที่นบขได้พิจารณากันเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้พี่น้องชาวนาสนใจมากกว่านั้นก็อยู่ตรงที่ เมื่อนบขอนุมัติแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ เราก็พูดกันไปตามหลักการเลยนะครับ หลังจากนบขอนุมัติแล้วนะครับก็จะต้อง มีการเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับ และถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลังจากนั้น ก็จะ มอบเรื่อง เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะครับ เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัตินี่ สำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีนี่ก็จะ ส่งหนังสือเอกสารเกี่ยวกับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเริ่มดำเนินการ หลังคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ ก่อนจะจ่ายเงินได้นี่จะต้องมีการประชุมบอร์ดธกสก่อน บอร์ดธกสจะมีมติรับทราบ ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ หลังจากนั้นบอร์ดธกสก็จะได้จัดทำแผนการจ่ายเงินแล้วก็อนุมัติแผนและก็ประกาศวันจ่ายออกมาต้องรอไปตามขั้นตอนแบบนี้ ซึ่งก็จะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการ รอให้บอร์ดธกสประชุมก่อน ทีนี้ความเป็นไปได้ที่จะได้เงินภายในเดือนพฤศจิกายนนี่จะได้ไหม คงยากครับ น่าจะ ถ้าเราคาดการณ์นะครับอันนี้เราพูดกันกับพี่น้องชาวนา มันต้องใกล้ๆปีใหม่นั่นแหละครับเพราะว่า มันยังเหลืออีกหลายขั้นตอนก็คือเสนอที่ที่ประชุมคอรอมอก่อน พอคอรอมออนุมัติแล้วยังเข้าที่ประชุมบอร์ดบอร์ดธกสก่อน พอเข้าที่ประชุมบอร์ดธกสเสร็จ ก็จะมีการดำเนินการทำแผนการจ่าย ธกสจะออกข่าววันจ่ายออกมาแล้วก็จะค่อยจะดำเนินการจ่ายทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนน่าจะ ใกล้ๆปีใหม่ นะครับภายในพฤศจิกายนนี่คงเป็นเป็นการยากมากที่จะได้เงินอย่างนั้นอันนี้ข้อมูลเราไม่เคยผิดพลาดเพราะว่าเราดูจาก ผลการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าก่อนที่จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ มันยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังด้วย คือ เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ นายภูมิธรรมเวชยชัยหลังจากประชุมนบขก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า จะพยายามผลักดันให้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ได้ภายในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้แต่ว่าเขาประชุมเสร็จวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ ประชุมเสร็จวันที่สิบพฤศจิกายนนบขนี่ วันที่สิบเอ็ดก็เป็นวันเสาร์วันที่สิบสองก็เป็นวันอาทิตย์ เขาจะส่งเรื่องไปยังเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีนี่ก็จะต้องส่งเรื่อง เพื่อบรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมนี่ก็จะต้องส่ง ไวที่สุดก็คือพรุ่งนี้สิบสามพฤศจิกายน สองห้าหกหก เสร็จเสร็จแล้วเลขาธิการ สำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนี่เขาก็จะ เรียบเรียงเรื่องที่จะเข้าครม.เนี่ย มันก็ไม่แน่ว่าจะเข้าทันวันที่สิบสี่ไหมเพราะว่าเขาจะมีเรื่องราวข่าวสารตั้งมากมายที่จะเตรียมไว้ให้ที่ประชุมครม.พิจารณาอนุมัติในวันที่สิบสี่ และก็ยังมีที่เกี่ยวข้องก็คือ มันเป็นเรื่องที่ที่จะต้องใช้งบประมาณบางทีไปยื่นเรื่องไว้กับสำนักเลขา คณะรัฐมนตรีแล้วนี่ ภายในวันที่สิบสามพฤศจิกายนแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้อง เรื่องนั้นน่ะก่อนที่จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินั้นมันจะเป็นจะต้องให้ ให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมเห็นชอบก่อนนี่ บางทีสำนักเลขาธิการเขาจะตีเรื่องกลับมาตีเรื่องกลับมาแล้วก็ให้ ให้ผู้เสนอเรื่องก็คือกระทรวงพาณิชย์นี่ ให้เสนอเรื่องไปให้ เอ่ออาจจะไม่ทำนองนั้นสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะส่งเรื่องนี้ ไปให้กระทรวงการคลังพิจารณาความเหมาะสมก่อน ดูความเหมาะสมดูว่าผิดวินัยการเงินการคลังอะไรไหมนะครับ ซึ่ง ซึ่งเวลาเขาเอาไปส่ง เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สิบสามพฤศจิกายนนี่ สำนักเลขาธิการจะเขาจะส่งไปให้กระทรวงการคลังพิจารณานี่ เขาก็ไม่น่าจะกระทรวงการคลังก็ไม่น่าจะพิจารณาวันเดียวเสร็จก็คือวันที่สิบสามพฤศจิกา เสร็จแล้วตีเรื่องกลับมาวันที่สิบสี่พฤศจิกาเนี่ยเข้าที่ประชุมครม.ได้ มันก็โอกาสที่จะเข้าที่ประชุมวันที่สิบสี่ครม.เนี่ย เข้าที่ประชุมวันที่ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยก็ก็ยากอยู่นะครับเพราะมีขั้นตอนเป็นแบบนั้น ขั้นตอนเป็นแบบนั้นเนี่ยเราเทียบเคียงจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่ ก็มีการเสนอเรื่องโดยกระทรวงพาณิชย์นี่แหละเสนอเรื่องไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่เข้าที่ประชุมครม.นี่แหละ สำนักเลขาธิการนี่เขารับเรื่องไว้แล้วเขาก็ตีเรื่องไปที่กระทรวงการคลังให้กระทรวงการคลังพิจารณาความเหมาะสมก่อน ผิดวินัยการเงินการคลังอะไรไหมเกินหนี้เพดานสาธารณะอะไรไหมเขาก็ไปดูกัน เขาพิจารณาก่อนพอกระทรวงการคลังใช้เวลาพิจารณาเป็นสัปดาห์นะครับแล้วก็ตีเรื่องกลับมา นี่นี่ปีที่แล้วเป็นแบบนี้เพราะนั้นการที่นายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าจะผลักดันให้เข้าที่ประชุมครม.ให้ที่ประชุมครม.พิจารณาในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี่ ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน คณะรัฐมนตรีจะได้พิจารณาเลยนะครับมันอาจจะเป็นตามขั้นตอนที่เราว่าก็ได้ให้กระทรวงการคลังดูดูรายละเอียดดูความเหมาะสมก่อนก็ได้นะครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะเข้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า ถ้าเขาประชุมกันทุกวันอังคารโดยไม่มีการเลื่อน ก็อาจจะเป็น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไป เพราะถ้าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆการได้เงินของพี่น้องชาวนาก็จะเลื่อนออกไปอีกเพราะหลังประชุมครม.ครม.มีมติอนุมัติก่อน ธกส.จึงจะมีการประชุมบอร์ดกัน หลังประชุมบอร์ดธกส.นั่นแหละครับ จึงจะจ่ายได้ซึ่ง บอร์ดธกส.เนี่ยเขาก็มีการประชุมกันเพียงแค่เดือนละครั้งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดตามข่าวว่าบอร์ดธกส.เนี่ยเขาประชุมกันวันไหน นะครับ ทีนี้ก็มีข่าวออกมาว่า ก็ไม่ทราบว่าถ้าสมมติว่าเรื่องสามารถ เข้าที่ประชุมคอรอมอได้ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ เรื่องสามารถเข้าในที่ประชุมได้ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็ยังไม่แน่ว่าคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่า นายกรัฐมนตรีนะครับและคณะรัฐมนตรีบางท่าน ตอนนี้ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านอยู่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อประชุมเอเปก นะครับ แล้วก็คาดว่าในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีบางท่านยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับ การที่ขาดนายกรัฐมนตรีไป ไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับทำนองนี้หรือขาดรัฐมนตรี อีกหลายท่านไม่ได้เข้าร่วมประชุมเพราะว่าติดภารกิจประชุมเอเปกอยู่ที่สหรัฐอเมริกานี่ ก็ไม่แน่ว่าการอนุมัติไร่ละพันนี่จะสามารถอนุมัติได้หรือไม่ นะครับ เพราะว่า เขาก็ต้องดูรายละเอียดดูองค์ประชุมคอรอมอว่า เหมาะสมไหมในการ จะมีมติอะไรออกมาเพราะว่า มีรัฐมนตรีหลายท่านอยู่ที่ที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยที่จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมในวันที่ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องลุ้นว่าถ้าเรื่องสามารถเข้าที่ประชุมได้ คือ สมมติว่านายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยส่งเรื่องไปเลขา เลขาธิการ คณะรัฐมนตรีสิบสามพฤศจิกาและสมมติว่า เรื่องนี้ไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของกระทรวงการคลังหรอก สามารถบรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเลยนี่ ก็ต้องไปดูกันว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี่คอรมออนุมัติได้ไหม เพราะนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มานั่งเป็นประธาน และมีรัฐมนตรีบางท่าน ที่ไปกับนายกรัฐมนตรีที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้มาร่วมประชุมในวันที่ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ บางทีเรื่องนี้อาจจะชะลอไว้ก่อน อาจจะไว้พิจารณา ในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีคราวหน้าที่คณะรัฐมนตรีมาครบทุกคน พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเข้าประชุมครบทุกคนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือ อาจจะพิจารณาได้ก็ได้ เพราะว่าการที่นายกรัฐมนตรีไม่อยู่ ก็คงจะต้องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีแทนและก็เขาก็ต้องดูความเหมาะสมว่า มีคณะรัฐมนตรีกี่ท่านที่เข้าร่วมประชุม แล้วอยู่ในเงื่อนไขที่สามารถอนุมัติได้ไหม ถ้าสามารถอนุมัติได้คณะรัฐมนตรีก็จะอนุมัติได้ ก็ต้องรอติดตามข่าววันที่สิบสี่พฤศจิกายนอีกครั้งนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว ไร่ละพันเนี่ยจะจะอนุมัติได้ไหมในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับ หรือว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนจะเลื่อนไหม เลื่อนออกไป อาจจะประชุมในสัปดาห์นี้แหละแต่ว่าเลื่อนออกไปหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากสหรัฐสหรัฐอเมริกาทำนองนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเลื่อนไปประชุมสัปดาห์หน้าเลยอังคารหน้าเลยก็ยังไม่แน่ต้องติดตามข่าวกันเพราะว่ามีสื่อรายงานว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะครับส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังไม่มีข่าวว่าจะเลื่อนหรือเปล่า หรือว่าจะประชุมได้เลย โดยคณะรัฐมนตรีที่ยังอยู่ในประเทศไทย ประชุมกันเลยและนายกรัฐมนตรีก็ต้องมอบหมายให้ รองนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีแทน นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็กระทบกับช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพัน ว่าจะได้ไวหรือช้าซึ่ง จะได้เงินเมื่อไหร่ยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนก็คือคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อน พอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเขาก็จะต้องส่งเรื่องไป สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ต้องส่งผลการประชุมคณะรัฐมนตรีไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และที่สำคัญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องรับทราบในในประเด็นต่างๆก็จะมีทั้งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์นะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งเป็น ผู้ รวบรวมผลการลงทะเบียนชาวไร่ชาวนานะครับแล้วก็ธกสด้วยซึ่งจะเป็นผู้จ่ายเงินนี่ก็ต้องประชุมบอร์ดธกสก่อน พอประชุมบอร์ดธกสบอร์ดธกสกำหนดวันจ่ายก็จึงจะได้ประกาศมาจ่ายออกมานั่นแหละครับก็ยังต้องรอกันต่อไปนะครับนี่ก็คือ ความเคลื่อนไหว ช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่ครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนี่จะได้เงินเมื่อไหร่นี่ ยังจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะลุ้นก่อนวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้คณะรัฐมนตรีเฉพาะที่ยังมีอยู่ในประเทศไทยนี่ จะสามารถอนุมัติได้หรือเปล่า นะครับต้องรอดูตรงนี้นะครับ เอาละครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ก็พูดคุยกับพี่น้องชาวนาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับแต่เราก็ย้ำกับพี่น้องชาวนาว่าไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทพี่น้องชาวนาจะได้ นะครับ ก็คาดว่าจะได้ก่อนปีใหม่ นะครับดูไทม์ไลน์การอนุมัติการบอร์ดธกสประชุมอะไรกันแล้วนี่ น่าจะได้ก่อนปีใหม่ ได้ภายในภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อวิเคราะห์วิจารณ์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ และก็ข้อเน้นหนัก ที่มาบอกพี่น้องชาวนาเลยช่องเราข้อมูลของเราไม่ค่อยผิดพลาด พี่น้องจะได้แน่นอนนะครับปีนี้จะต้องได้แน่นอน ส่วนปีการผลิตหน้า ปีการผลิตหน้าก็คือลงทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด นี่ โอกาสที่จะได้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันนี่ ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทนี่ก็มีโอกาสน้อยลง เพราะ ขณะนี้รัฐบาลชุดนี้เขามุ่งเน้นไป ตามต้นข่าวที่เล่ามาให้ฟังข้างต้นนะครับ คือจะไปพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นลดต้นทุนก็ว่ากันไปให้กระทรวงเกษตรกรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยงชาวนาเสร็จแล้วรายละเอียดเหล่านี้พี่น้องไปอ่านได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ซึ่งเป็นลิงก์ข่าวของกรมการค้า ของกรมการข้าวนะครับ ที่สรุปผลการประชุมนบขณวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาพี่น้องไปอ่านดูได้นะครับนโยบายรัฐบาลชุดนี้พร้อมทั้งนโยบายนบข นโยบาย บริหารจัดการข้าวแห่งชาตินี่ ไม่อยากจะช่วยพี่น้องชาวนาแบบ แบบลักษณะไร่ละพันแบบนี้ไปทุกปี จะช่วยให้พี่น้องชาวนายั่งยืนในลักษณะการผลิตให้ได้ผลผลิตมาก ลดต้นทุนให้คุณภาพ ข้าวผลิตออกมามีคุณภาพก็ว่ากันไป แล้วชาวนาจะเข้มแข็งยั่งยืนก็บอกโดยที่รัฐไม่ต้อง ช่วย ทุกปีทุกปีแบบนี้ นะครับ เอาละครับครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ช่วงกลางวันวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านที่มาฟังการวิพากษ์วิจารณ์มาเล่าสู่กันฟังมาพูดมาคุยกันนะครับมีข่าว ที่ใหม่และด่วนกว่านี้ก็จะนำมาเล่าสู่ฟังไอ้ที่พูดอยู่วันนี้ไม่ใช่ข่าวเป็นข่าวบางส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อวิเคราะห์และวิพากษ์วิจารณ์ว่า ชาวนาน่าจะได้ในช่วงใกล้ๆปีใหม่นั่นแหละครับ ได้ไว ก็คงไม่ได้เพราะยังมีขั้นตอนอีกอยู่ตามที่เรากล่าวมานี้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ